เกษตรอินดี้สวัสดีจ้า วันนี้ก็พาชมแม่พันธุ์หมูใกล้คลอดเด้อจ้ะพี่น้อง เด้อจ้ะนี่ กำหนดคลอดเธอมื้อนี้วันที่ 21 จ้า เวลา 10 โมงเช้า แต่ว่ากำหนดคลอดเธอมื้ออื่นเด้อจ้า แต่ว่าก็เบิ่งก่อนว่าสิมาตามนัดหรือบ่เด้อจ้า มื้ออื่นจ้ากำหนดคลอด มื้อเช้าเห็นลูกเพิ่นดิ้นอยู่เด้อจ้า อันนี้ก็มีภารกิจที่ต้องซ่อมคอกหมูค่ะ ผลงานของอีดำน้อยพลังแรดเลยนะ นี่ พังจ้ะพี่น้อง นี่ หลังจากเมื่อวานเกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้นเด้อจ้ะ มีหมูตำคอกแล่นหากันจ้ะ อันนี้คือคอกแม่พันธุ์ที่สิคลอดมื้ออื่นจ้ะ เฮาก็ยังบ่ทันได้เกียอาหารเช้าเลยจ้ะ เพิ่งกลับมาจากไปส่งเด็กน้อย แล้วงัวแล้วหยังก็ให้กินผักเกษตร เล่นทาไปก่อนจ้ะ นี่เด้อจ้ะ ชมแม่พันธุ์ แล้วก็ให้เบิ่งก่อนว่าสิได้จักโตจ้ะพี่น้อง หุ่นนี่ก็คือท้องเธอสิบ่ใหญ่แฮงจ้ะ บ่เป่งบ่มานปานใดจ้ะ แต่กำหนดคลอดก็มื้อเช้าลองบีบนมเบิ่งก็ซึมๆ นิดนึงแล้วจ้ะ หันยังบ่พอหยดจ้ะ ยังบ่หลาย นมยังมาบ่หลาย แต่ก็ซึมๆ แต่ก็มาแล้วจ้ะ กำหนดคลอดมื้อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ มื้อนี้วันที่ 21 จ้ะ ก็ต้องเบิ่งว่าสิเลยไป 23 24 บ่จ้ะ ก็ชมเบิ่งเด้อจ้ะ นี่ถ้าเบิ่งอยู่จ้ะพี่น้อง จ้ะ ร่องรอยจากการอันถืกพี่สาวกระโดดหนีตายมาหามาตำกันเด้อจ้ะพี่น้อง หน้าตาช้ำเบิดจ้ะ แต่ว่าหม่องท้องเธอก็บ่ได้กระทบ แต่พี่สาวเธอสิกระทบแน่ แต่ก็ต้องถ่าอีก 10 มื้อ พี่สาวเธอก็สิคลอดจ้ะ อันนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวพาชม มื้อนี้ก็สาวอินดี้ก็สิซ่อมคอกจ้ะพี่น้องนี่ ก่อปูน นี่นะจ๊ะ อันนี้ก็คือซุ้มที่มีปัญหาเรื่องคอกที่เขาย้ายมาถ่าอยู่นี่จ้ะ ถ่าคลอดจ้ะ เดี๋ยวซ่อมคอกแล้ว ปูนแข็งแล้วก็สิได้ต้อนเธอกลับไปเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ยจ้ะ ที่ต้องเอากลับไปในคอกสองโตจ้ะ สองคอกนี่เด้อจ้ะที่ติดกันที่ได้มีการถล่มอิฐพังจ้ะ อันนี้คือซองแม่พันธุ์ที่ว่าลดต้นทุนที่เฮาได้เฮ็ดไว้ เฮ็ดเองจ้ะพี่น้อง กะซองแม่พันธุ์นี่เฮากะลงทุนปูน ลงทุนตะปูไป รวมน้ำนำกะเบิดไป 3,000 จ้ะ ระบบน้ำจ้ะนี่ ระบบน้ำเฮาใส่ถังน้ำ ถังน้ำ 450 ลิตรจ้ะ ราคา 290 บาท บางยี่ห้อก็ 500 เด้อจ้ะ แล้วแต่ยี่ห้อ อันนี้เฮาเอาถังน้ำแบบพอใช้ได้จ้ะ ยี่ห้อพอใช้ได้ ตราช้าง นี่เด้อจ้ะ พาชม อันนี้ให้กินกระถินถ่าค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิได้ไปผสมฮำกับหัวอาหาร แล้วก็เอามาเกลี่ยเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ อาจสิเปิดให้เบิ่งจ้ะ ให้เบิ่งชัดๆ มายืนเรียงกันในซองแล้ว คือบ่ รางอาหารนี่เป็นรางอาหารแพะเก่าจ้ะ เกิดปัญหาที่ว่ามันสูงไปจ้ะ หมูนี่กินบ่ได้ แต่ว่าเฮาใส่วางผักเกษตรไว้ได้อยู่ เพราะหมูนี่เขาสิก้มต่ำแม่จ้ะ บัดนี้ขาแพะ เอ้ย ขาหางแพะเก่านี่สูง แพะน่ะกินได้ แต่หมูเขาสิกินกับพื้นจังซี้เด้อพี่น้อง มันกินบ่ได้ ถ้าสิเฮ็ดต้องเฮ็ดให้ต่ำกว่านี้อีกจักคืบหนึ่ง ต่ำลงไป ก็เลยยังบ่ได้แก้ไขเด้อจ้ะ ก็เอารัดหนาไว้ก่อนจ้ะ เอารัดหนาไว้ซื่อๆ จ้า เดี๋ยวก็จั่งใด ถ้ากำหนดคลอดสาวอีด แม่สาวจ้ะ นี่เป็นหมูแม่สาวแม่พันธุ์ทั้งเบิดเด้อจ้ะ ถ้ากำหนดคลอดมื้อเธอมื้ออื่น ถ้าเธอมาตามนัดก็เดี๋ยวสิได้เฮ็ดคลิปติดตามชมเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะ หมูดูล็อกสอง หมูขาวแลนผสมลาดสองสายพันธุ์สองโตจ้ะ นี่จ้ะ ก็คอกหมูบ้านๆ แต่ก็พยายามดูแลให้ดีที่สุด ตามสภาพอะค่ะพี่น้อง กะจ้า พาชมบรรยากาศนิดนึงจ้ะ จ้า อันนี้ก็มีงัวนำเด้อจ้ะ เนี่ย สาวอินดี้เลี้ยงงัว โตขาวยาวนี่งัวหลวงจ้ะพี่น้อง โตโล้นนั่นงัวเจ้าของมานซีวายอยู่จ้ะ ก็ไปส่งเด็กน้อยนักเรียนมาก็เก็บอ้อยมาไว้ให้ ก็ถือว่าแล้วงัวแล้วเด้อจ้านี่ นี่ฮอดแลงจ้ะ เก็บยอดอ้อยมาแล้วก็สิได้มาเฮ็ดการซ่อมแซมคอกหมูนี่จ้ะ อันนี้ก็อยู่ในซองไปก่อนสิเด้อจ้ะ จั่งใดก็สิมาพามาเบิ่งอีกทีหนึ่งเด้อจ้า มื้อนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีจ้า